อ่ะถามเรื่องละครก่อน
ครับ
แบบว่าโอ้ยน้ำตาแตกกันมากเลยค่ะซ่านเสน่หา
โอ้ครับใช่ใช่ใช่คือต้องขอขอบคุณก่อนครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามแล้วก็ทำให้ตัวเฮียต้ากับกัสมะเนี่ย
อืม
ออกจาก โทรทัศน์อะ
อืม
มาอยู่เหมือนว่าเป็นเฮียจริงๆของแต่ละคนเลยเพราะว่าเวลาผมอ่านคอมเมนต์ต่างๆอะเราก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนผูกพันกันเลยครับเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วทุกคนจะเรียกเฮียต้าหมด
เหมือนทุกคนก็อินจะไป
เผา
ไปเผาช่องจะไปตีผู้จัดแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ขอบคุณมากๆดีใจครับดีใจที่ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่แบบเป็นกระแสเยอะมากๆเพราะว่าอาจจะด้วยละครที่ให้เฮียต้ามีความสุขมามากๆเลยครับ
อืม
แล้วพอวันเดียว หักเลยแล้วเบรกแรก
เออ เออ
โอ้โหแบบทุกคนสะเทือนใจใช่
น้ำตาแตกกันท่วมจอเลยวันนั้น
ใช่ใช่เราขนาดเราแบบอ่านบทใช่ไหมครับแล้วก็แสดงด้วยแล้ววันนั้นผมก็ดูสดด้วยครับ
ได้อ่านคอมเมนต์ อืม อืมอืม
เรายังแบบโอ้โหน้ำตาแตกเหมือนกันเศร้าเหมือนกัน
เล่น เล่นเองร้องไห้เอง
ใช่ใช่มันสะเทือนใจ
เออ
<laughs> สำหรับผมถือว่าสำเร็จมากๆเลยเพราะว่า จุดมุ่งหมายของการทำงานนะครับทุกหน้าที่เลยนะครับตั้งแต่ผู้จัดทีมงานนักแสดงเนี่ยสุดท้ายเราต้องการให้แฟนๆมีความสุขทุกคนเนี่ยทำงานกันอย่าง เต็มที่แล้วก็คาดหวังว่าจะให้ทุกคนมีความสุขแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้มามากกว่านั้นคือเขามีความสุขมากกว่าที่เราคาดไว้
อีกเรื่องหนึ่งกรี๊ดกร๊าดมากค่ะในไอจี
ครับ
ถอดเสื้อไว้
อ๋อ <laughs> คืออันเนี้ยถ้าสังเกตนะครับก่อนหน้านี้เราจะ
เป็นไงคะ
มีมาบ้างอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าผมมันเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำแต่ว่า
อืม อืม
มีโอกาสที่จะไปว่ายน้ำอะครับ น้อยมากเพราะว่าเรายังสนุกกับการออกกำลังกายอื่นๆอยู่มีแต่ฟุตบอลมีอะไรต่างๆแต่พอตอนเนี้ยอายุเราก็เริ่มมากขึ้นนิดนึงเนอะเราก็ทำงานเยอะขึ้นด้วยครับเลยหาอะไรที่
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยออกกำลังกายแต่ว่าเราจะมีโอกาสบาดเจ็บน้อยหรือไม่มีโอกาสบาดเจ็บเลยเราก็มองออกว่ายน้ำ
อืม จะได้เห็นเรื่อยๆใช่ไหมคะว่ายน้
ก็จะได้เห็นเรื่อยๆครับ <laughs> ถ้ายังไม่เบื่อกันนะครับพอมันทำลงไปแล้วแล้วมีแฟนๆแบบชอบว่าพี่เดี๋ยวหนูทำตามได้ไหมท่านี้ผู้หญิงทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าน้องๆผู้ชายเข้ามาผมว่า
ำเออ เออ
มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าผมก็ดูเพื่อนๆคนอื่นเยอะทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศทั้งเทรนเนอร์เงี้ยพอมีอะไรดีๆเข้ามาแชร์กันมันก็ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆที่อาจจะเหมาะกับน้องๆคนนั้นๆหรือเหมาะกับเราซึ่งเอามารวมกันก็ได้
อืม อืม มันเหมือนเราก็อยากจะเป็นโค้ชให้คนอื่นแบบเป็นตัวอย่าง
คือขอเป็นแบบแค่แบบนำเสน
อ่า
อในสไตล์ของเราอย่างเงี้ยแล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีซิทอัพวิดพื้นอะไรทั้งสระตื้นสระ
คอมเมนต์
เออ
ลึกอะไรเงี้ยเราก็ปกติเราทำอยู่แล้วเนอะก็ลองเก็บภาพมาไว้บ้างดีกว่าอะไรเงี้ยครับอันนี้สำคัญ
นอกจากคนทำตามแล้วมีคนแบบโฟกัสเลยหุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
แซว โฟกัส
ครับอันนี้เราก็เขินด้วยนะ <laughs> มีความเขินแต่ก็ยังดีใจตรงที่ว่าน้องๆเขาติดตามเรามาใช่ไหมติดตามมาตลอดแล้วก็ตอนนี้เราเหมือนว่าอายุเยอะขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ว่ายังอยู่ในจุดที่น้องๆมองว่าโอเคอยู่พอสมควรเราก็ดีใจแล้วครับ <laughs>